ลงทุนศาสตร์ PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินการลงทุนและการด่าไปด้วยกันในช่วงที่พบกับนายปั้นเงินนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่เป็น Special EP นะครับ เนื่องจากผมหมดมุกแล้วก็เลยไปกราบขอร้องนายปั้นเงินว่ามานั่งคุยกันเถอะนะฮะมาช่วยเผา EP หน่อยให้มันแบบผ่านไปเร็วๆนะครับนายปั้นเงินก็บอกว่าได้พี่นะครับผมเป็นคนชอบ burn นะเป็นคนที่ burn เป็นชีวิตจิตใจ
ถ้าคนเขาเข้าใจความหมายเขาจะคิดว่าอีกแบบหนึ่งไง
ก็ burn EP
เออๆๆๆๆ
ไง มันไม่มีใครเขาไปคิดอะไรอย่างที่เธอคิดหรอกคนที่ติดตามช่องของเราอ่ะจิตใจผ่องแผ้วนะนุ่งขาวห่มขาวมานั่งฟังไม่มีใค
เออ ครับ ผมก็เชื่ออย่างงั้น
รมองอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับวันนี้มาชวนกันคุยในเรื่อง
<chuckles>
Company Visit
อา
ป้านลองเล่าซิว่า Company Visit คืออะไร
เพราะว่าจะบอกต้องเกริ่นก่อนว่าทำไมต้องเรื่องนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตว่าเวลาเราพูดถึงการวิเคราะห์หุ้นอย่างเงี้ยเราจะมีการแชร์ประสบการณ์ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเราเคยไป Company Visit ที่นี่มานะเคยไป Company Visit ตรงนี้มานะแล้วมันได้อะไรบ้างจากการไป Company Visit นะครับ Company Visit เนี่ยมันคือการหนึ่งในวิธีการที่เราจะเข้าไปเรียนรู้ว่าหุ้นตัวที่เราสนใจลงทุนเนี่ย มันทำธุรกิจอะไรแล้วมีรายละเอียดยังไงบ้างโดยที่จะเข้าไปพบกับ IR Investor Relation
ครับ
หรือว่าจะเข้าไปพบกับผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจโดยตรงก็ได้
แล้วแต่เลยว่าเขาจะให้เราพบกับใครถ้าโดยพื้นฐานต้องเป็น
ใช่
IR
อืม
ถ้าขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็น CFO
ใช่
ถ้าขึ้นไปสุดเลยอาจจะเป็น CEO ก็ได้
ก็คือเจ้าของเลยก็ได้
แล้วแต่ว่าเขาใครจะว่างมาคุยกับเรานะครับ
ใช่ครับผมก็เนี่ยเราก็คือเข้าไปนะครับเพื่อเรียนรู้จากเขาโดยตรงเพื่อสอบถามข้อมูลที่เราต้องการ นะครับผมแล้วก็บางทีเนี่ยเราเข้าไปเพื่อที่จะสังเกตการณ์ด้วยว่าผู้บริหารหรือทีมบริหารเนี่ยมีลักษณะการตอบคำถามหรือการให้ข้อมูลหรือว่ามีเขาเรียกว่า บุคลิกเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันสามารถบ่งบอกได้ว่าเราควรจะเชื่อใจให้เราเอาเงินลงทุนของเราเนี่ยไปใส่ไว้ในหุ้นที่เราสนใจอยู่หรือเปล่า
คือบางคนอ่านบทวิเคราะห์แต่จะบอกว่าบทวิเคราะห์เนี่ยไม่ได้บอกทุกอย่าง
อืม ใช่ 56-1 ด้วย
คือ หลายอย่างหลายพฤติกรรมอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาไม่พูดตรงๆแต่มันเป็นพฤติกรรมเช่นผมเคยไปประชุมสามัญประจำปีบริษัทหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ก็ถามคำถามเกี่ยวกับบริษัทเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผู้บริหารก็ตอบว่า อันนี้ขอไม่ตอบละกันเพราะว่าต้อง
อืม
มันอัดเทปอยู่นะครับอันนี้ถ้าตอบตรงนี้มันจะอยู่ในรายงานประจำปีนะครับก็ขออนุญาตเดี๋ยวตอบหลังไมค์แล้วกันเดี๋ยวเลิกแล้วค่อยคุยกันในเรื่องดีเทลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืมใช่ ใช่ อืม
ก็โอเคปิดประชุมปุ๊บผู้บริหารเดินออกจากห้องหนีไปเลย
อา
อย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเขาเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เขาไม่ค่อยจริงใจกับเราเท่าไร
เขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญของผู้ถือหุ้นซึ่งถ้าคุณเป็นนักวิเคราะห์คุณจะพูดไหมว่าเนี่ยผู้บริหารเดินหนีไปเฉยๆเลยอย่างเงี้ย
อืม เออๆ
มันก็พูดไม่ได้หลาย
ใช่
experience มันต้องมาเจอด้วยตัวเองถึงเราจะหลายคนถามว่าเอ้ยวิเคราะห์ผู้บริหารยังไงนู่นนี่นั่นผมว่า
ครับ
ลองคุยกับเขาแล้วก็ลองดูว่าคำพูดที่เขาพูดที่เขารับปากเขาทำได้จริงหรือเปล่า
อา ครับ
เขาเห็นคุณค่าของมันจริงหรือเปล่าคือผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำได้ตามที่พูดนะแต่ถ้าคุณทำไม่ได้คุณรับมือกับความผิดพลาดของคุณยังไงอ่ะคุณขอโทษไหมหรือคุณแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างปกติดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกจุดนึงที่ผมคิดว่า
อืม อืม
เราสามารถดูได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ประมาณนี้ แล้วก็จบแค่นี้ครับ <chuckles> ไม่ใช่
จบแล้วเหรอ 3นาที ผมจะเล่าอย่างนี้ว่าถ้าสมมติคุณอยาก company visit
อาต้องทำยังไงบ้าง
มีวิธีไหนบ้างนะครับง่ายที่สุดนะครับก็1อันนี้ก็อาจจะแอบโปรโมทนิดนึงคือผมมาเป็นกรรมการของสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย
ไทย VI
พูดเร็วมากเหมือนว่ามีสปอตโฆษณาอยู่ต้องพูดได้จบภายใน10วินาทีนะครับ
ไม่ เออๆ
ก็ไทย VI จะมีจัด Company Visit
ครับ
ตลอดทั้งปีอยู่แล้วประมาณ 10กว่าครั้ง
ใช่แต่จะจัดให้เฉพาะกับคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้น
อันนี้ก็สามารถไปเข้าร่วมได้นะครับแล้วก็เลือกที่คุณอยากไป
ครับ อืมซึ่งผมเองเนี่ยเป็นหนึ่งในที
ทีมงานนะครับ
มงานของ Company Visit ก็เป็นคนจัดเองว่าแบบเฮ้ยปีนี้เราควรจะไปไหนกันดีอะไรอย่างงี้
ก็ต้องติดต่อนะครับแต่สมมุติว่าคุณไม่อยากเป็นสมาชิกไทย
ใช่
VI
อาถ้าสมมุติว่าไม่อยากเป็นล่ะ
ขั้นแรกที่คุณจะต้องมีคือคุณจะต้องมีจำนวนคนก่อน
ใช่
คือ Company Visit เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดหลักๆอยู่ประมาณ2ข้อ
อืม
ข้อแรกก็คือจำนวนคนต้องมากปริมาณ1 เพราะว่าถ้ามันน้อยไปมันจะดูไม่ดี
อา ใช่
นะมันก็อาจจะต้องยังต่ำสัก ผมว่า5คนยังดูน้อยไปนิดอาจจะต้องแบบ
500คน
500คนนะครับเดินสวนสนามกันเข้าบริษัท
เออประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่เยอะไป
ก็สัก
500คนเยอะไป
ผมว่าสัก10คนกำลังดูดีแต่สัก
ครับ
7-8 คนไม่ค่อยน่าเกลียดนะครับแต่ผมว่า10คนเนี่ยกำลังงามเลยแหละนะครับ
อืม อา10 คน10 คน
แล้วก็2ก็คือมันจะมี silent period คือเขาห้ามให้ข้อมูลบริษัทถ้าจำไม่ผิดจะเป็น45วันก่อนงบออกก็โดยประมาณสักปิดไตรมาสปุ๊บคุณก็ไปไม่ได้แล้วเขาจะไม่พบใครนะครับดังนั้นเนี่ยก็หลักๆเนอะแต่มันก็ต้องอธิบายอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่ทุกบริษัทที่คุณจะเข้าไปหาได้
ครับ อืม ใช่ อืม ใช่
เขาอาจจะไม่รับก็ได้
บางบริษัทไม่รับเลยคือบางบริษัทเนี่ยผม
บางบริษัทสายยังไม่รับเลยโทรไปบอกเดี๋ยวโทรกลับค่ะเดี๋ยวโทรกลับค่ะคือรอมาจนแบบผ่านมา3ปีคือจนงงว่าผู้บริหารนี่คือแบบป่านนี้นอนไปถึงสวรรคโลกชั้นไหนแล้ว
<chuckles> บางบริษัทไว้ให้เบอร์ในเว็บไซต์ไว้โทรไปไม่เคยติดไม่เคยโทรกลับ
บางคนโทรไปถามว่าอ๋อขอสายลงทุนสัมพันธ์หน่อยครับ
เออ
คืออะไรคะ <laughs> อย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอครับเออ
มีด้วยเหรอคะในบริษัทของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืมๆๆ
อันนี้แล้วแต่บริษัทถ้าบริษัทที่เขา concern เรื่องผู้ถือหุ้นเยอะๆเขาจะมีนะครับเขาก็จะดูแลให้ประมาณนึงนะครับ
ใช่ ใช่คือจริงๆอะตลาดหลักทรัพย์เขามีให้รางวัลนี้ด้วยนะรางวัล IR ดีเด่นอะไรเงี้ยให้ข้อมูลนักลงทุนดีอย่างเงี้ยตลาดหลักทรัพย์เขามีให้
อืม
ถ้าสมมุติเราสนใจเนี่ยเราลองอาจจะมองเริ่มต้นมองหาจากบริษัทที่มีรางวัลนี้ประกอบด้วยก็ดี
อืม อืม
นะครับแต่ว่าถ้าบริษัทเราไม่มีเราก็ต้องโทรเสี่ยงไปว่าเฮ้ยเขาจะรับเราไหมเขาจะให้เราเข้าไปเยี่ยมชมกิจการไหมซึ่งการเยี่ยมชมกิจการมันไม่ได้แค่ว่าแบบไปนั่งคุยอย่างเดียวนะ
อา
บางกรณีเนี่ยมีเข้าไปเยี่ยมชมไซต์ด้วยในกรณีที่มันเป็นการผลิตหรือว่าเป็นการทำกระบวนการอย่างอื่นอย่างที่ผมเคยพาไทย
เออ อืม
VI ไปอ่ะก็คือมีซาบีน่า
อืม อืม
ก็คือพาเข้าไปดูเลยว่ามีกระบวนการผลิตยังไง
ถ้าไปกับองค์กรอ่ะมันจะขอได้เยอะเช่นขอดูลายผลิต่
อา ใช
ขอดูแบบขอดูโรงงานขอดูคลังอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปน้อยๆคนส่วนใหญ่เขาจะให้แบบประชุมคุยกับ
อืม อืม
IR เป็นหลัก
อืมใช่ครับผมเออแชร์อีกทีหนึ่งผมเคยไปนี่ด้วย
นะครับ
TTW เข้าไปดูการทำน้ำประปา
TTW ที่ไหน
ที่แถวๆไร่ขิงอะ
เออใช่
เออ
<laughs> โรงงานอยู่แถวทำไมทุกที่ต้องมาตั้งโรงงานอยู่ที่ไร่ขิงนะดินแดนแห่ง
นะ เจริญไงเจริญ
ปรนิมมิตวสวัตตีรู้จักไหมปรนิมมิตวสวัตตีคืออะไร
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักผ่านไปครับ
ครับผมก็ประมาณนั้นก็คือเขาตอนนั้นผมไปเขาก็พาไปดูเลยว่าแบบเออเป็นยังไงมันเปิดประสบการณ์เราอีกบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาความรู้ด้านการลงทุนอย่างเดียวไง
ขึ้นครูไปขึ้นครู
มันเป็นเรื่องอื่นใช่มันเป็นการขึ้นครูเรื่องอื่นนะครับผมก็คือไป <chuckles> ไปดูว่าเฮ้ยกระบวนการผลิตน้ำประปาเขามียังไงใช่มันได้ความรู้
มันได้ความรู้จริงๆนะ ซึ่ง
อืม
อย่างนี้หลายคนตั้งคำถามว่า ไปแล้วได้ประโยชน์ไหม
อืม
ผมจะบอกว่าแล้วแต่
อืม
คือบางบริษัทอ่ะอาจจะไม่ได้ประโยชน์เลยก็ได้เพราะว่าบางบริษัทเขาจะ strictly มากว่าเขาจะไม่พูดอะไรที่นอกเหนือจาก
ใช่
press release เลยก็คือ
อืม
off day พูดเท่าไหน press release พูดเท่าไหนก็จะพูดเท่านั้น 100%
อา
นะครับแต่บางบริษัทอ่ะเขาก็มองว่า detail และบางรายละเอียดบางอย่างอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ significant ว่าห้ามรู้นะคือใครโทรมาถามเขาก็ตอบแต่บางคนถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆหน่อยส่วนใหญ่จะ
อา ใช่
strictly เลยว่าพูดเท่ากับ off day 100% แต่อย่างบางทีเราถามว่าโทรไปถามว่าสินค้าตัวนี้ขายดีไหมเปิดตัวมาแล้วมีลูกค้าโอเคหรือเปล่าสาขานี้ที่ไปเปิดต่างจังหวัดดีไหมเนี่ยคือความจริงอ่ะมันก็เป็นความรู้ที่เขารู้สึกว่าเราไม่ได้โทรไปถามกำไรถามยอดขายขนาดนั้นเขาก็บอกเขาก็รู้สึกว่าส่วนไหนตอบได้ก็ตอบซึ่งไอ้
อา ใช่ๆๆ อืม
sense ตรงเนี้ยหรือว่าไอ้ threshold ตรงจุดตัดเนี้ยแต่ละบริษัทมันไม่เหมือนกันดังนั้นพอมันไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็รับประกันไม่ได้หรอกว่าคุณโทรไปหาเขาจะตอบไหมหรือว่าคุณเข้าไปพบเขาเขาจะตอบแค่ไหนตอบยังไง
อืม
ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องถามต้องขอไปพบเขาจะตอบแค่ไหนก็เป็นหน้าที่ของเขาเหมือนกันนะครับ
ใช่ เออ ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ได้จากการไป Company Visit ก็คือเรื่องบางเรื่องที่เขาให้ข้อมูลเรามาใน Opp Day หรือว่า ในการประชุมประจำปีอะเราไม่ feel อย่างเช่นว่าแบบเขาบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเขามีการขยายโกดังใหม่นะแล้วโกดังของเขาเนี่ยใช้ระบบ
อืม อืม อืม
AI High Tech เลยนะแบบมีการจัดการที่รวดเร็วมันทำให้การหมุนสต็อกของเขาเนี่ยเป็นไปได้อย่างงดงามมันลด
อืม
cost อะไรต่างๆได้
อืม
เราไม่ feel ไงว่าแบบเฮ้ยมันดีแค่ไหน
คือบางทีเขาพูดอ่ะมันเป็นแค่ประโยคเดียวหรือคำเดียวที่มันไม่ได้มีอรรถาธิบายใดไม่ได้มีภาพบรรยายประกอบแต่เวลาเราไปเห็นมันแบบว่าเออว่ะ
ใช่ๆ เออ
มันจริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ประมาณเนี้ยก็คือเวลาเราไปเห็นอะเราจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างที่เขาพูดอ๋อมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดขนาดนั้นว่ะ
อืม <laughs> มันก็มีหลายๆอย่างที่เขาก็พูดไปเกินจริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าจริงๆมันก็อาจจะเป็นความจริงแค่ส่วนเดียวอะไรเงี้ย่
แบบนี้ก็มีใช่ๆมันเป็นอย่างงี้ เออ ใช
นะครับ
คือมัน feel ได้เยอะจริงๆจากการเข้าไป Company Visit
นะครับก็ถ้าใครอยาก
นะครับ
company visit ก็แนะนำว่าก็หากลุ่มเพื่อนได้สัก
อืม
5-10 คนนะฮะ
อืม
ซึ่งก็ถ้าอยากจะหาเพื่อนจากการลงทุนก็ไปฟังเทปที่แล้วนะครับว่าคุณหาเพื่อนจากการลงทุนจากไหน
อืม ครับผม ใช่
นะครับคุณก็สามารถ จัดรวมกันได้แล้วก็ติดต่อบริษัทโดยตรงก็ได้หรือว่าถ้าอยากง่ายก็เข้าไทย VI ก็ได้นะครับแล้วก็ผมว่าก็ง่ายดีเพราะว่าถ้าไปกับองค์กรเนี่ยบางทีมันจะขอดูอะไรได้เยอะแยะนะครับ
อืม ครับ แต่ว่า
สิ่งที่อยากให้ทำคือเตรียมคำถามไปเยอะๆนะครับเพราะว่า
อาๆใช่ โอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อย
แล้วก็อย่าถามอะไรที่เขาเคยตอบไปแล้วใน Opp Day หรือว่าคุณจะ
ๆเออ
confirm จริงๆว่า
คือมันต้องทำการบ้านมาด้วยอะเออ
มันต้องทำการบ้านเยอะจริงๆนะไม่งั้นการไปของคุณจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าบางที
อืมฟัง Opp Day ก็ได้
คือหมายถึงว่าถ้าคุณไปแบบไม่รู้อะไรเลยเขาก็จะพูดแบบเหมือนคุณไม่รู้อะไรเลยเขาจะพูดเท่า Opp Day แต่ถ้าคุณไปคุณยิงว่าเอานี่รู้แล้วครับอันนี้รู้แล้วครับอันนี้รู้แล้วครับขอถามเลยได้ไหมครับ
อืมๆอืม เออ
ผมเคยไปประชุมที่นึงอ่ะคือไม่คุยเรื่องที่เขา present เลยแต่ถามคำถามที่ผมเตรียมไปอย่างเดียว3ชั่วโมงผมเตรียมไป100ข้อ
อา
ถามละเอียดมากถามทีละรอบทีละข้อคือผู้บริหารไม่ทำอะไรเลยครับนั่งตอบเหมือนเล่นเกมเศรษฐีตอบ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 
<chuckles>
ซึ่งบางคำถามบางอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถามตรงๆอ่ะ
ครับ
แต่มันเป็นการถามเชิงนัยยะซึ่งพาเรา
อาๆสู่คีย์ที่เราต้องการ
ไปถูก keyword อะไรบางอย่างที่เราต้องการอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะๆคือสิ่งใดที่เขาบอกแล้วสิ่งใดที่เขาอธิบายแล้วใน
อา
MD&A
อืม
นะครับใน Opportunity Day ในรายงานประจำปีนะ56-1เนี่ยอย่าถามซ้ำ
อืม ครับ
ยกเว้นว่าสงสัยจริงๆเช่นคุณบอกว่าเฮ้ยเขาส่งสินค้าไปประเทศนี้คือเขาก็เขียนแล้วแหละแต่คุณสงสัยว่าประเทศนี้มันขายได้จริงๆหรอหรือว่าคุณอยากจะรู้ว่าเขาโฟกัสตลาดนี้จริงไหมคุณลองถามเขาเลยว่าแต่
อืม อืมๆ
ประเทศเนี้ยมันมีสภาพตลาดเป็นยังไงบ้าง
อืม
กลุ่มลูกค้าเป็นยังไงขายของ segment ไหนถ้าเขาตอบแบบปั้วปั้วปั้วชาชาชาแปลว่าเขารู้ดีแต่บางอันเขาบอกว่าอันนี้ก็จ้าง
เขารู้ดี
distributor ไปนะครับแล้วก็เขาก็ไป distribute เองอ่ะอย่างนี้แปลว่าคุณไม่โฟกัสแหละ
อา
แบบนี้เราสามารถ
อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เขาพูดตอนแรก
ซึ่งเราไม่ได้ถามเขาว่าคุณโฟกัสตลาดนี้ไหมแต่เราถามว่าตลาดนี้มีลักษณะยังไงบ้างแบบนี้เราต้องหาวิธีการถามที่1คือสามารถเจาะเข้าไปในความคิดของเขาได้จริงๆ
อืมๆ อืม ครับ
2ก็คือสามารถถามให้เขาตอบ คำบางทีเขาก็อยากตอบเราอะแต่เขาก็ไม่ได้ตอบตรงๆเช่นบางทีถามว่า
เออ
ปีนี้มองยอดขายยังไงบ้างครับก็อาจจะตอบว่า คิดว่าอาจจะโอเวอร์เป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนปีที่แล้ว
อืม
แบบนี้คุณก็ไปดูเป้าหมายปีที่แล้วคุณก็ได้คำตอบแหละแต่ถ้าคุณมานั่งรอว่าเขาจะตอบว่าปีนี้จะขายได้กี่ร้อยล้านคุณก็ไม่ได้คำตอบนะครับ
อืม ใช่ คือการเข้าไปเราหาข้อมูลมาเพื่อสร้าง assumption ของเราให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นมาเสริม assumption เราให้มันดียิ่งขึ้นเพื่อที่เราจะเอาไปประเมินกำไรในอนาคตได้
บางที ใช่ไหมจะถามกำไรถามไม่ได้ถามเป้าหมาย
เออ
Gross Profit Margin เป้าหมาย
<chuckles>
SG&A
ใช่
รู้แล้วครับกำไรเท่าไหร่บางคนก็นั่งคำนวณได้ในห้องเลยถ้าจะถามกันจริงๆจังๆนะครับนั่นน่ะ
อืม อืมแต่ว่าเราต้องไปฝึกวิธีถามด้วยแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่
ต้องถามให้เขาไม่ผิดกฎหมายที่จะตอบแล้วเขามีช่องที่สามารถคือถ้าผู้บริหารไม่ตอบก็จะไม่ตอบเลยอันนี้ก็ง่ายเรารู้เลยว่าบริษัทเนี้ยไม่ตอบหรอกคุณไม่ต้องไปหรือบางบริษัทเนี่ยไม่รับนักลงทุนรายย่อยเลย
ใช่ ใช่ อืม เออมี
มีถ้าคุณไม่เป็น
ไม่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเขาอะ
ถ้าคุณไม่ถือเขาสัก20ล้านไม่ส่งพอร์ตให้เขาดูก่อนเขาอาจจะไม่คุยกับคุณเลยก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้แต่ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความยากง่ายนะครับแล้วแต่ความยากง่าย
เออ ใช่ อืม ซึ่งจะแชร์ให้ฟังว่าตอนที่ไปกับไทย VI อะมันดีตรงที่บางทีอะ เรามีนักลงทุนรายใหญ่ไปกับเราด้วย
ใช่
เอออย่างผมแชร์ให้ฟังดีไหม มันจะมีรอบ
ผิดกฎหมายไหมล่ะ
ไม่ผิดอะมันจะมีอยู่รอบหนึ่ง
BCS เหรอ
มันจะมีอยู่รอบหนึ่งที่ไป ไปดูน้ำมัน PTG
อ่า
อ่าฮะแล้วรอบนั้นน่ะมีผู้บริหารไม่ใช่ผู้บริหารผู้ถือหุ้นใหญ่คนหนึ่งเขาลงชื่อไปกับในไทย
อ่า
BI ด้วยแต่เราไม่รู้มาก่อน
อ่า อ่า
กลายเป็นว่าคนเนี้ยเขาเป็นนักลงทุนที่ค่อนข้างเก่งไม่ใช่ค่อนข้างเก่งพูดผิดเขาเป็นนักลงทุนที่เก่ง
อ่า อ่าแล้วก็พอร์ตใหญ่มาก
เออ พอร์ตใหญ่มากแล้วเขาก็คุยแล้วเขาก็ไม่ใช่คุยแบบคุยโมโอ้อวดแต่เขาคุยแบบยิงคำถามให้เราดูว่าเฮ้ยเขามีวิธีการยิงคำถามอย่างนี้นะแล้วคำถามที่เขายิงไปอ่ะมันได้ keyword อะไรกลับมาเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ในเรียนรู้กระบวนการลงทุนในระหว่างการที่ทำ company visit ก็ได้
ซึ่งมันกลายเป็นว่าหลายจุดอะ เราบางทีเราไม่ได้ได้ประโยชน์จากผู้บริหารนะ
อืม
เราได้ประโยชน์จากคนที่ตั้งคำถามนี่แหละเพราะว่าคนเหล่านี้บางคนเขารู้มาแล้วว่า
ใช่คนที่ไปด้วยกัน
pain point ของบริษัทนี้คืออะไร
ใช่
เขาก็ยิงเข้า pain point อย่างเดียวซึ่งผมเคยเจอคนพอร์ตเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยเขาไม่ถามอะไรไร้สาระเลยนะเช่นเป้าหมายรายได้ปีนี้เท่าไหร่เขาถามเลยว่าคุณจะทำตลาดนี้ยังไงในเมื่อตลาดนี้มีอย่างนี้อย่างนี้แบบถ้าผู้บริหารอึกอักนี่ก็แบบเขาก็รู้แล้วว่าแบบแบบคือบางทีแค่ฟัง
อืม อืม เออ อืม
ไลน์แบบเซียนถามเอาง่ายๆเรียกว่าเซียนถ้าฟังเซียนถามเราก็รู้แล้วว่าปัญหาของบริษัทคืออะไรเขา
เออเออเออ
buy idea หรือไม่ buy idea อะไรบ้างนะครับมันมีประโยชน์จริงๆแล้วบางทีผู้ถือหุ้นรายใหญ่อะเขามี
อืม
power เขาก็กล้าถามไง
ใช่เออ
ไหนเป้ารายได้ปีนี้คิดว่าจะถึงไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่กล้าถามหรือว่าผู้บริหารจะไม่กล้าตอบแต่อย่างนี้เขาก็มีความเกรงใจบางอย่างว่า
เออเออ อืม
ตอบก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าไปกับคนอื่นได้ก็จะดีแต่ถ้ามันไม่มีใครไปจริงแล้วอยากไปมากนะครับก็ลองโทรไปถาม
เออ
IR ดูนะครับว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหมที่จะ5คน10คนเข้าไปคุยจะได้คุยกับใครบ้างนะจะดูอะไรได้บ้างคือบางบริษัทเขา welcome มากเพราะว่า IR เขาก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรนอกจากคุยกับเรานะเขาก็พยายามจะหางานทำให้ตัวเองนะครับก็ลองดูได้ก็แนะนำว่าควรจะนะครับลองไปดู
อืมอืมอืม คือน่าจะมีประสบการณ์ Company Visit ถ้ามีครั้งหนึ่งแล้วคุณจะติดใจ อย่างพี่เคยไปมากี่ครั้งละ
ก็น่าจะเป็น10อะ
อืม
แต่
ผมน่าจะเกิน
หลังๆก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วนะครับ
เพราะมีโควิด
กลัวตายอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ใครมีประสบการณ์
เออ
Company Visit ก็เข้ามาแชร์กันได้นะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับผมหรือว่าถ้าใคร อยากเอ้ยอันนี้ดีกว่าให้คนเข้าไปในกลุ่มแล้วถ้าใครอยากไปที่ไหนเขาก็ชวนกันอะไรอย่างงี้ก็ดีนะครับ
ได้ก็
ลองไปหาคนในกลุ่ม PODCAST ดูก็ได้
ลงทุนศาสตร์ PODCAST ดูนะครับ
ใช่เผื่อว่าจะเปิดให้ดู
ก็ เผื่อเราชวนกันไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST